สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาเปลี่ยน หนวดกุ้งนะครับ จากเข็มเดี่ยว นี่นะครับ ตัวหนวดกุ้งจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงฉิงนะครับ ส่วนมากก็จะหักนะครับ ก็สามารถทำการเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ แต่จะพามารู้จัก จักรก่อนนะครับ อันนี้เป็นจักรเข็มเดี่ยวออโต้นะครับ เป็นจักรโปรแกรม รุ่น DB2737 นะครับ สามารถตั้งโปรแกรมได้นะครับตอนนี้ ตีนผีก็ยกออโต้ครับ กดส้นก็ตีนผีก็จะยก ไม่ต้องถ่างขานะครับรุ่นนี้ ลำดับแรกเดี๋ยวจะพามาร้อยด้ายก่อนนะครับสำหรับมือใหม่อาจ จะยังร้อยด้ายไม่เป็นนะครับ เริ่มจากเสาหลอดด้ายก่อนนะครับ ว่าจากเสาหลอดด้ายมาก็จะเป็น มาผ่านเสาพักนะครับ ร้อยเข้ารูครับ แล้วก็ จะมาเข้า ชิงเล็กนะครับ ชิงเล็กตัวนี้ทำหน้าที่นะครับ เวลาตัดหางด้ายนะครับถ้าหมุนเข้า ให้ชิงมันตึง หางด้ายมันจะสั้นนะครับเวลาตัดหางด้าย ถ้าหางด้ายสั้นแล้วก็คลายออกนะครับถ้าคลายออกเนี่ย หางด้ายก็จะยาวนะครับ ตัวนี้มันทำหน้าที่ปรับหางด้ายสั้นยาวนะครับตัวนี้ แล้วก็ร้อยผ่านมาครับ มาเข้าชุดฉิงครับ ชุดฉิงที่เรา ปรับให้ได้ตึงให้ได้หย่อนนะครับตัวนี้ ร้อยผ่านนี่ปึ๊บเข้านี่ครับ ลงข้างล่างมา แล้วก็ขึ้นมาครับ มาใส่นางกวักครับ จะมีรูนางกวักอยู่นี้ครับ นี่นะครับเวลาจากทำงานมันก็จะยกเป็นยกลงนะครับ ร้อยผ่านนางกวักเสร็จปุ๊บก็ลงมาข้างล่างนะครับ ตรงหัวเข็มก็จะมีรู ตรงปลอกเข็มครับหัวเข็มเนี่ยจะมีปลอกเข็มอยู่ ก็จะมีรูให้เราร้อยด้ายครับ เวลาร้อยก็ ร้อยจากขวาไปร้อยจากฝั่งทางซ้าย ทะลุมาทางขวามือนะครับ ฝั่ง ซ้ายมือคนร้อยนะครับ ร้อยจากฝั่งซ้ายมือคนร้อย ทะลุมา ฝั่งขวามือ เพราะว่าเข็มจะมี ช่วงเว้านะครับช่วงเว้าจะต้องหันมาทางขวามือเรานะครับ โอเคครับ เผื่อสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังร้อยด้ายไม่เป็นนะครับ ตอนนี้จะ ถอดชิงออกก่อนนะครับชุดชิง ใช้ รุ่นนี้จะใช้ไขควงแบนนะครับแต่บางรุ่นก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ คลายน็อตออกนะครับหมุนออกมาทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะแน่นหน่อยเพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ถอด ถอดออกมาแล้วก็หน้าตาก็จะ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ถอดชุดชิงออกนะครับ นี่ก็จะเป็นเข็มเวลาเรา ยกตีนผีนะครับมันก็จะดันให้จานเปิดนะครับ พอถอดเสร็จก็จะได้ลักษณะนี้ครับ เวลาเอาหนวดกุ้งออกนะครับ จะมีน็อตตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ คลายน็อตออกครับ ถอดแกนออก ครับหน้าตา เวลาประกอบครับ สอดปลายเข้ารูนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปครับ นะครับ ก็เข้าไปแล้วนะครับ หนวดกุ้ง แล้วก็ใส่แกนเข้าไปนะครับ สังเกตแกนครับจะมีบ่า ยึดปลายของหนวดกุ้งอยู่นะครับ ดันเข้าไปแล้วก็หมุนไปทางขวามือนะครับ ลองกระตุกดูถ้าตึงมือก็ ล็อกน็อตที่เราคลายออกนะครับจะมีน็อตตัวหนึ่ง แล้วก็มากระตุกดูครับ ว่าตึงมือหรือยัง ถ้าเย็บหนาก็ตึงหน่อยครับถ้าผ้าบางก็ไม่ต้องตึงมากครับ แค่กระตุกได้ ก็โอเคครับ ล็อกน็อตให้แน่นครับ ประกอบชุด ชิงครับ นี่สองตัวนี้จะเป็นตัวประกบ เป็นตัวหนีบ ได้นะครับ ไอตัวนี้สังเกตว่าจะมีแกนอยู่ตรงกลางครับ จะเป็นตัวเปิดปิดจานนะครับตัวนี้ เวลาเรากดส้น หรือว่าเวลาเรายกตีนผี มันก็จะดันออกมาอย่างนี้ครับ ได้ก็ จะดึงง่ายนะครับเวลาเรายกตีนผี ใส่สปริงครับ ประกอบเลยครับตัวนี้ ให้หนวดกุ้งอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปก่อนครับ ดันให้สุดนะครับ ดันให้สุดให้ เข็มมัน พอดีนะครับ อย่าให้เข็มดันจานเปิดแบบนี้นะครับ ถ้าเข็มดันจานเปิดแบบนี้ จะทำให้ด้ายหลวมนะครับ ด้ายงอกข้างล่างนะครับ พอได้ก็ได้ระยะเราก็ล็อกน็อตไว้ครับ หมุนน็อตเข้าไปครับ ล็อกน็อตให้แน่นครับ แล้วก็ด้ายใส่ มาได้ร้อยนะครับ แล้วก็ยกตีนผีดูนะครับ ยกตีนผี ถ้ายกตีนผีแล้วจานเปิดก็โอเคนะครับ จานเปิดเราก็ดึงด้ายดูนะครับ ถ้าด้ายมันลื่น สามารถดึงด้ายได้ ถือว่าโอเคครับ เอาตีนผีลงปุ๊บ ดึง ด้ายตึงมือก็ โอเคแล้วครับ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวจะประกอบร้อย ด้ายเย็บให้ดูครับ โอเคครับ ใช้ได้ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ